ขอบคุณนะที่ทำให้ผมมีความสุข
ไม่มีคนไหน ที่ทำให้ฉันอุ่นใจ
ขอให้โชคดีนะครับ ผมคิดถึงครู
และไม่เคยมีใคร
ครูทุกวันเลยครับ
จะดี ได้เท่าเธอ ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้
ครับผม ขอ
ขอบคุณที่มีกันเสมอทั้งใจจะมอบให้เธอเพียงผู้เด
อวยพรขอให้ครูมีความสุขนะครับ ครูนับของทุกๆคนเลียครับ
ยว
คิดถึงนะครับ
เธอเปลี่ยนความสับสนที่มีในหัวใจ
ครูมีความสุขมากเลยนะครับ
ให้ฉันไม่ต้องวุ่นวาย
ขอให้มีความสุขแบบนี้ให้นานๆนะครับ
เหมือนทุกที เธอไม่เคยอ่อนล้าเมื่อฉันทำตั
ขอบคุณนะครับที่ทำให้ผมมีความสุข
วไม่ดี มีแต่รักและคอยให้อภัย
คิดถึงครูก๋าครูมีดีครูเก๋า
กับฉัน เรื่อยไป ตั้งแต่วันนั้น
ครับ คิดถึงมากครับ
ไม่มีคนไหน ที่ทำให้ฉันอุ่นใจ
คิดถึงนะครับ อยากให้ครูมีดีไปเลยครับ
และไม่เคยมีใคร
กับครูเก๋าครูก๋าครับ
จะดี ได้เท่าเธอ
อยู่กับผมให้นานๆนะครับ
ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้
ขอบคุณครับ